ข้อ22นะครับ แบ่ง43เป็นผลบวกของ2ส่วน โดยที่ผลบวกของ2เท่าของส่วนแรก กับกำลังสองของส่วนที่2มีค่าน้อยที่สุด จงหาผลคูณของทั้งสองส่วนนี้ กไก่280ขอไข่120คอควาย42งองู372นะครับ ข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับน้องๆลองทำเร็วนะครับ พี่จะเฉลยนะครับก็คือเขาบอกว่า43เนี่ยเราจะถูกแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าส่วนแรกเนี่ยเราก็มาสมมุติเลยให้มันเป็น x ส่วนที่2เนี่ยมันก็จะกลายเป็น43ลบ x ใช่ไหมครับ หรือน้องๆอาจจะใช้เป็น y ก็ได้แต่ว่าเวลาเราทำโจทย์อย่างนี้เนี่ยเราไม่ควรสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับให้มันสิ้นเปลืองถ้าสร้างให้มีตัวแปรเดียวเนี่ยจะยิ่งดีเลยนะครับก็คือมี x แล้วก็เป็น43ลบ x ทีนี้เขาบอกว่า ผลบวกของ2เท่าของส่วนแรกนะครับ2เท่าของส่วนแรกเราก็มาคิดว่าเราจะเอาส่วนไหนเป็นส่วนแรกนะครับ ทีนี้พี่ให้เอา43ลบ x เป็นส่วนแรกละกัน เพราะอะไรเพราะว่า ส่วนที่2เนี่ยมันจะเอามายกกำลัง2ใช่ไหมครับถ้าเราให้ส่วนนี้เป็นส่วนที่2เนี่ยมันก็จะคิดง่ายขึ้นนะครับก็แค่ x กำลัง2เอง ทีนี้เขาบอกว่า ผลบวก ตรงนี้เนี่ย จะมีค่า น้อยที่สุดใช่ไหมครับ จะต้องมีค่าน้อยที่สุด เขาก็ถามว่าอะไรครับ น้อยที่สุดเนี่ยคือเท่าไหร่ ผลคูณ ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมาหา x ก่อนว่า x ควรจะเป็นอะไรใช่ไหมครับแล้วค่อยเอาไปแทนค่าแล้วเอามาคูณกัน ทีนี้เราได้ตรงนี้มาใช่ไหมครับเราก็ต้องมาจัดรูปก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น จาก2คูณกับ43ลบ x บวกกับ x กำลัง2เนี่ยมันก็จะกลายเป็น86ลบ 2x บวก x กำลัง2ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เรียงลำดับดีๆนะครับเป็น x กำลัง2ลบ 2x บวก86ทีนี้เวลาเราอยากรู้ค่าต่ำสุดหรือสูงสุดเนี่ยเราต้องทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือ x กำลังสองลบ 2x แล้วก็ควรจะบวกด้วย1ใช่ไหมครับ เพิ่นถึงจะกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ทีนี้86เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหลือ85เองนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากระจาย86ให้เป็น1กับ85นั่นเอง ทีนี้ x กำลังสองลบ 2x บวก1เนี่ยมันก็จะกลายเป็น x ลบ1กำลังสองนั่นเอง บวกกับ85นะครับ ดังนั้น x เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรดีครับเพื่อที่ทำให้ สมการนี้ให้พหุนามนี้เนี่ยมีค่าน้อยที่สุด x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองลบ85นะครับเอ้ยบวก85มันจะน้อยสุดก็ต่อเมื่อ ตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนลบใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เพราะอันนี้เนี่ยเป็นจำนวนบวกใช่ไหมครับบวก85ดังนั้นตัวนี้เนี่ยควรจะเป็นตัวที่น้อยที่สุด ซึ่งถ้าเป็นลบได้เนี่ยยิ่งดีเลยแต่ว่า x ลบ1เนี่ยมันยกกำลังสองอยู่ใช่ไหมครับ เมื่อมีตัวใดๆมายกกำลังสองเนี่ยมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ ใช่ไหมครับดังนั้นอยากให้มันน้อยที่สุดก็ควรจะให้มันเป็น0นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0เราก็จะได้คำตอบว่า x เนี่ยจะเท่ากับ1เลยนะครับ พอ1แทนเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น0ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น85บวก0นั่นเองก็คือ85นะครับ ก็จะเป็นผลบวกที่น้อยที่สุดแล้วนะครับเพราะถ้าแทนตัวอื่นเข้าไปเนี่ยมันจะไปลบกัน1แล้วยกกำลังสองก็จะมีค่าเยอะมากเลย ทีนี้พอเราได้ x เท่ากับ1ปุ๊บ จากเมื่อกี้เนี่ยเราแยก43เป็น x กับ43ลบ x ใช่ไหมครับดังนั้น x นี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอะไรครับเป็น1นั่นเอง ส่วน43ลบ x ก็จะกลายเป็น42นะครับ ทีนี้พอเอามาคูณกันปุ๊บคำตอบที่ได้ก็คือ1คูณ42เท่ากับ42เลยนะครับ ข้อนี้ก็จบเลยนะครับก็ตอบ42ก็คือช้อยไหนครับ ช้อยข้อคอควายนั่นเอง ข้อนี้ก็พี่บอกเลยนะครับว่าไม่ยากเลยแค่กำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกำหนดตัวแปรเนี่ยพยายามให้มีแค่ตัวให้มีตัวแปรน้อยที่สุดนะครับ หรือจะมีแค่1ตัวก็ยิ่งดีเลยนะครับ ก็จบข้อ22นะครับ